สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสวนที่เราปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว สวนบอนอยู่อย่างสวยงามนะคะ ชมบรรยากาศเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันก็จะมีที่นั่งแล้วก็สวนให้ชม เราก็จะอิฐบล็อกก่อเป็นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาตัวตัวใหญ่นี้ลงเลยเนาะ ลงไปเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อก Black Coral Black Ripper ส่วนนี้เราจะทำให้มันเป็น บอนดำมองเข้ามาแล้วมันก็จะดูดุดุ
อันนี้จะใส่ดำหมดใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ใช่
ก็จะมีตัว Black Coral
Black Ripper
Black Ripper
Black เบน Black Magic กาย
Black Magic Magic Glide
ไม่ Black Runner สี่
Black Runner สี่ตัวห้าตัวเนาะ
ห้า ห้าห้าดำ
แล้วก็จะมีเจ้าไออะไรตัวเล็กๆเนี่ย Kona Coffee
อันนี้ Kona Coffee ของแถม
อันนี้กำลังจำไว้อยู่
โอ้ ใช่รากจะออกอยู่เนาะ
กำลังล่อลากอยู่ครับตัวนี้
แล้วก็ดินแล้วก็ผสมที่จะปลูกบอนนี่แหละก็ผสมลงไปไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า หมักไว้ หมักไว้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวจะเดินชมไปทีละ นี่ก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะจัดระเบียบให้น้องๆนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สายนี้ก็จะเป็นสายดำเลย
ถ่าย
ทั้งเซต นี่อีกฝั่งนู้น เนาะอีกฝั่งนึงใช่ไหม
แล้วอีกฝั่งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายเขียว สายเขียวหรือสายทั่วไป
ส่วนสายนี้ก็จะเป็นวงบ่อ
อันนี้ก็
ไอ้เจ้านี้ก็คือ
ปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเอาดินลงไปแล้วก็ปลูก อันนี้อโลฮาเรายิ่งยิ่งลงบ่อแล้วยิ่งจะดูแบบ
อันนี้ ใหญ่
อ้วนขึ้นมากเลย
เขาชอบน้ำมากเลยนะตัวนี้
สองวัน
อันนี้คือลงไว้แล้วแล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็น
เคยดูเลมอนลามนี้
เลมอนลามก็เริ่ม
เริ่มจะอ้วน
เริ่มแข็งแล้ว เริ่มแข็งแล้ว ใบใหญ่
โตแต่ตอนแรกมันยังไม่อ้วนนี่กำลังจะอ้วนแล้ว
อันนี้เราเลี้ยงแบบในน้ำเลยนะครับ
เลมอนลามเลี้ยงในน้ำ
ดิน ร่วนปนเหนียว
ฝั่งนี้สายเขียว
แล้วอีกสองบ่อสามบ่อ บ่อนี้บ่อนี้คิดว่าจะลงอะไรครับเนี่ย อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ
อันนี้ว่าจะเอา
ให้บ่อใหญ่เนี่ย
เราเหลือตัวไหนอ่ะสีเขียวอ่ะ เอาฟาโลมาลงอีก
มาลงไม่ลงดีกว่าลงตรงนั้นเอา อันนี้ยังคิดไม่ออกน่าจะเป็นลิป แบ็คโคลอน โคลอนเขียวตัวนั้นโคลอนกาย
ร่อนกาย
มาลงลงบ่อนั้น บ่อนี้เป็น น่าจะเป็นเลมอนลามเหมือนเดิมแหละเนาะ คิดว่าว่าเป็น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 โซนของเขา
อืมโซนเขียว
ส่วนทางนั้น
ตัวนั้นคือไม้ดอก
อันนั้นคืออะไรนะ
ตัวสุดท้ายนี้มันก็จะเป็นไม้ดอกเรือบิล่า
เป็นต้นอะไร เยอร์บิวล่า
แต่โดนฝน เมื่อวานนี้คืนแรกไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวดูก่อน ไม่นะ รู้แล้วมันจะต้องมีศัตรูพืช <laughs> ใช่ไหม อาจจะโดนศัตรูพืชบุก มันเข้าทางนี้ได้
ไม่ใช่ โดนฝนเมื่อคืนนี้มันยังไม่ฟื้น
เออแต่แต่รู้สึก
เพราะว่าเราเพิ่งแยกเขา เราเพิ่งแยกออกจากกระถางมาใส่นี้แล้วก็
โดนฝนแหละ
น้องก็ยัง
ฝนแรก
ชะงักอยู่
ฝนแรกของปีมันน่ากลัวน่ะ
ชะงักอยู่นิดนึง
ใบบอนก็ ตกตะเซาะตะแซะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
สวนในบ้านค่ะสวนเล็กๆน้อยๆ
เป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อปูน
ของเราก็จะมีหลายตัว
อ่า
อันนี้ไม่รู้ชื่อ อันนี้เรียกรวยล้นฟ้า วันนี้เรามาอัปเดตกันเพียงแค่นี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปยังไงก็ สวัสดีค่ะ